สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ มาถึง singapore แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงแรม Santa Grand Hotel นะครับ เป็นโรงแรมที่ตกแต่งก็ ดูดีนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับผม ห้องของผมที่จะพามา ดูนะครับ ก็เป็นห้องกระจิ๋วหลิวนะครับ เล็กมากๆครับผม เรียกว่า อยู่ได้แค่คนเดียวนะครับ นี้เราจะมาดูห้องน้ำกันก่อนนะครับ ห้องน้ำก็มีสั้นๆอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำของเรา พอเข้ามาจากประตูปุ๊บก็จะเจอ ห้องน้ำนะครับ แล้วก็เจอเตียง มีแค่เตียงนอนเท่านั้นนะครับ ทีวีคิดดูครับ ก็ยังเป็นทีวีติดผนัง นะครับ เล็กมากๆนะครับ เทียบกับตัวผมดูนะครับ ซึ่งมันไม่พอ จะกางแขนเลยด้วยซ้ำ นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ช่วงที่เรามาช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ โรงแรมราคาค่อนข้างแพงนะครับ ก็อยู่ๆไปก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเราไปเที่ยวไหนแล้วก็ จะถ่ายมาให้เพื่อนๆชมอีกนะครับ อ๋อลืมบอกไปครับผมอันนี้เป็น อุปกรณ์ในการถ่ายทำ F1 อุปกรณ์ในการถ่ายทำ F1 ของเรานะครับ กล้องแล้วก็ มีเป้หนึ่งใบเท่านั้นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผม ไปทานข้าวที่ไหนก็หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็จะถ่ายมาให้ดูอีกนะครับ